จะอยู่ว่าว คือกับเจ้า
เอาอีขม
เห็นหน้าปะ ตอนนี้ครูอยู่ที่บริเวณที่จัดการแข่งขันประกวดบายศรีในงานประเพณีแห่ปราสาทผึ้งประจำปีพุทธศักราช 2554 ของเทศบาลเมืองสกลนครนะครับ ซึ่ง ในช่วงที่นักเรียนเห็นแรกๆนักศึกษาเห็นแรกๆนะครับเป็นบายศรีที่ทางเทศบาลเมืองนครสกลได้จัดการแข่งขันขึ้นประกวด เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์วัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามให้กับลูกหลานชาว เมืองของเราต่อไปนะครับ แล้วครูก็จะพานักเรียนนักศึกษาได้ชมกับบรรยากาศของบายศรีต่างๆ ที่ประกอบไปเรียบร้อยเสร็จนะครับ ในงานนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นงานที่สุดยอดอีกงานหนึ่งของเมืองไทยเรา
ได้แล้วบัดนี้ โอเค
เดินหน้าครับ อันนี้เป็นบายศรีส่วนหนึ่งของบายศรีของโรงเรียนท่านารายวิทยานะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนในเขตจังหวัดสกลนครที่ได้จัดให้มีนักเรียนนักศึกษาของเขานำมาแข่งประกวด นักเรียนจะเห็นได้รูปทรงของบายศรีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนต่างๆของบายศรีก็จะมีความประณีตสวยงามเป็นขนาด ซึ่งผลงานที่ เห็นอยู่ตั้งอยู่ในขณะนี้เป็นผลงานของนักเรียนนักศึกษาโดยแท้จริง ไม่เป็นฝีมือจากช่างมืออาชีพคนใดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมต้นอื่นๆต่อไป
เอา stop ไปไหนไปเนี่ย
เดี๋ยวจะกลับมาประกวดแล้วก็คือซาวะ เนี่ย ไปถ่ายไหม อันนี้เป็นโรงเรียนสกลทวาปี
stop ตัวแรง
ไม่ต้อง stop สิ อันนี้เป็น โรงเรียนสกลทวาปีนะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนหนึ่งของ ในเขตจังหวัดสกลนครที่เขาส่งเข้ามาประกวดเหมือนกันนะครับนักเรียนจะเห็นได้ว่าความแตกต่างของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นความประณีตสวยงามนะครับ ความละเอียดอ่อนในการจัดทำบายศรีมีความ พิถีพิถันแล้วก็พิสดารมากนะครับในการทำนะครับ นอกจากนั้นนะครับในเรื่องของการจัดตั้งเครื่องเคียงนะครับ ในเรื่องของการจัดตั้งเครื่องเคียง เครื่องไหว้นะครับ เครื่องบวงสรวงต่างๆนะครับ ก็จะมีการจัดรูปทรงในความสวยงามในใส่การประดับพานประดับมุกนะครับ เพื่อเกิดความสวยงามหรือหรูหรามากขึ้นตามประเพณีนิยมทั่วไปนะครับ กดไหมยัง